ขอบคุณครับท่านผู้ดำเนินการครับ ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเรานั่งคุยกันที่ห้องกาแฟ ทางกรรมาธิการกังวลมากนะครับว่าเกรงว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการรุมกรรมาธิการ <laughs> นะครับ นะครับ ผมก็บอกว่า ผมเองเนี่ยผมพยายามจะพูดในสองมุมนะมุมหนึ่งก็คือมุมของการที่ว่า เอ่อ เรื่องของการร่างครั้งนี้เนี่ย เป็น ประเด็นของความก้าวหน้าอย่างไร นะฮะแล้วก็มีประเด็นบางอย่างที่ประเด็นที่อาจจะถอยหลังอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ย ก็จะพยายามทำตามเจตนานะฮะคือมองทั้งสองมุมสองด้าน แล้วก็ขออนุญาตที่จะถอดหมวกการเป็นกกต นั่นก็คือหมายความว่าการพูดดังกล่าวเนี่ยจะพยายามมองในมุมของการเป็นนักวิชาการมากที่สุดนะครับเพื่อให้เกิด มุมมองที่สมดุลนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะเมื่อเป็นนักวิชาการ ก็พยายามจะคิดว่า เรื่องที่ก้าวหน้าเนี่ย มันก้าวหน้าไปกี่ปี นะฮะถ้าเรื่องที่ถอยหลังมันจะถอยหลังไปกี่ปี ผมก็เลยเตรียม เป็นบัตรคะแนนมานะฮะให้เห็นนะฮะว่าอย่างเงี้ยก้าวหน้าห้าปีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นในแต่ละประเด็นที่ผมจะพูดซึ่งมีทั้งหมดสิบประเด็นนะครับเอ่อถ้าหากว่าท่านผู้ร่วมอภิปรายยังไม่ได้เอกสารช่วยแจกให้ด้วยครับนะฮะนะจะได้เห็นนะครับว่ามีประเด็นต่างๆที่จะพูดทั้งหมดสิบประเด็นอย่างไรนะครับ หัวข้อวันนี้ ปฏิรูปเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นปฏิรูปเศรษฐกิจผมไม่พูด ปฏิรูปสื่อไม่พูดท้องถิ่นไม่พูดเราพูดเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้ง นั่นก็คือหมายความว่าเมื่อท่านร่างออกมาแล้ว การออกแบบเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นการออกแบบที่ก้าวหน้าขึ้นหรือถอยหลัง นะฮะ เพราะฉะนั้นผลสรุปจากการอภิปรายของผมในวันนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องเพียงแค่ตีกรอบเฉพาะการเลือกตั้งเท่านั้นนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจจะมีข้อดีซึ่งเป็นความก้าวหน้าอีกหลายต่อหลายเรื่อง นะฮะทันสมัยต่อหลายต่อหลายเรื่องอันนั้นไม่พูดถึงเพราะฉะนั้นขอให้เกิดความเป็นธรรมนะว่า ประเด็นที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องของความก้าวหน้าเฉพาะในประเด็นของการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ เราดูนะครับว่า เมื่อออกกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้น ประเด็นที่เปลี่ยนแปลงไปเกิดอะไรบ้าง ประเด็นที่หนึ่งนะครับสสเขตจะมีจำนวนน้อยลงจำนวนเขตจะมีน้อยลง นั่นก็คือเหลือสองร้อยสิบคน แปลว่าเขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้น การที่เขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้นนั้นเนี่ย ก็เป็นการตอบโจทย์ปัญหาของประเทศไทยหลายอย่างในแง่ของการเลือกตั้ง นะครับว่าเมื่อก่อนนี้เราบอกเขตเล็ก เขตเล็กซื้อเสียงง่าย เขตใหญ่ก็จะซื้อเสียงยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้นะฮะผมคิดว่าการออกแบบให้มีสสเขต ที่มีจำนวนน้อยลงเขตเลือกตั้งใหญ่ขึ้นเนี่ยผมถือว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับถ้าให้คะแนน เป็นอาจารย์ที่ใจดี อาจารย์ที่ใจดีนะฮะผมให้ห้าปีนะฮะ เรื่องนี้ผมให้ก้าวหน้าห้าปี นะครับห้าปีนะฮะนะนี่เรื่องที่หนึ่งสั้นๆไป เรื่องที่สองเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับนี้ในมาตราหนึ่งร้อยสามระบุไว้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยใช้วิธีการลงคะแนนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่น ผมอ่านแล้วช็อกพอสมควรนะฮะประเทศไทยยังไม่เคยมีการทำเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์นะเราเห็นต่างประเทศหลายประเทศทำกัน ไปอเมริกาเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อินเดียเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนปาลเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ประเทศไทยยังไม่เคยใช้ ปัญหาที่เกิดขึ้นมีสองอย่างหนึ่งต้นทุนจะมาจากไหนในการหาเครื่องสองคือสามารถสร้างความเชื่อถือกับประชาชนได้อย่างไรให้เขาเกิดความเชื่อถือ โดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่วิธีการคิดแบบนี้เนี่ยผมให้ บอกว่าทันสมัยมากผมให้ก้าวหน้าสิบปี นะก้าวหน้าสิบปีคือนี่คือคิดไกลไปข้างหน้าถึงสิบปีนะครับว่าเอ่อเป็นเรื่องซึ่งจะมีการออกแบบเตรียมการรองรับอนาคตนะครับท่านทดคะแนนไปเรื่อยๆนะครับขณะนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก้าวหน้าไปแล้วสิบห้าปี นะครับ ประการที่สามเนี่ย ประเด็นที่ว่า เอ่อให้ใช้ระบบการเลือกตั้งแบบ Open List Open List คืออะไรฮะ คือใน การเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อ ยังจะต้องระบุ คนนะครับว่าท่านจะเลือกคนอันดับไหนเบอร์ไหนในบัญชีรายชื่อนั้นของพรรคนั้นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง เพราะนั้นที่พูดกันเวลาไปเลือกตั้ง หนึ่งคนได้รับบัตรสองใบ ใบที่หนึ่งเลือกตั้งสสเขต ใบที่สองเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อแต่ต้องกาสามอย่างหนึ่งคือกาสสเขตจะเอาใครสองกาว่าพรรคใดท่านจะเลือกสามกาว่าคนใดในพรรคในบัญชีรายชื่อที่ท่านจะเลือกเป็นอันดับหนึ่งนะครับและเอามาคิดคำนวณอีกทีหนึ่ง ระบบนี้นะครับ ผมใช้คำว่าพลเมืองเป็นใหญ่อย่างแท้จริง นะครับอันนี้ชมนะพลเมืองเป็นใหญ่แท้จริงเพราะอะไรฮะเพราะว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากสองเป็นสาม และปัญหาของสสบัญชีรายชื่อซึ่งเมื่อก่อนนี้เนี่ยจัดเรียงตามอะไรฮะในทุนพรรค ญาติพี่น้องนะฮะวงตระกูลนะครับหรือคนซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถอยู่อันดับต้นๆคราวนี้ไม่ใช่หรอกครับประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะเอาใครในบัญชีรายชื่อขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆนะครับ ถามว่ายากไหม ยากต่อประชาชน นะฮะ ก็เป็นเรื่องของการที่ต้องให้การศึกษาต่อประชาชนว่าวิธีการเลือกเลือกอย่างไรเอาละทำกันได้ ยากไหมสำหรับการการเลือกตั้งก็ตอบว่ายากเพราะว่าการนับคะแนนนั้นเนี่ยไม่ใช่นับประเภทล็อกเดียวจบนะฮะเราก็ต้องมาคิดออกแบบบัตรอย่างไรคิดว่าวิธีการนับจะนับคะแนนอย่างไรนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยผมทำโจทย์ทุกอย่างครบหมดแล้ว ผมจะสาธิตระบบการนับคะแนนลงคะแนนและนับคะแนนแบบบัญชีรายชื่อในวันที่สิบแปด พฤษภาคมนะสิบแปดพฤษภาคมนี้นะฮะท่านไปดูได้นะ Open List ทำยังไงแต่คำตอบเบื้องต้นบอกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าการนับคะแนนจะใช้เวลาที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับเดิมหนึ่งวันอาจจะเป็นสามวันอ่าใช้คำนี้ก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ย วิธีการคิดดังกล่าวนะฮะแม้ว่าจะมีข้อยุ่งยากต่างๆนะครับก็ผมก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นเอ่อเนื่องจากว่ามันมีปัญหาในเชิงของความยุ่งยากผมให้ห้าปีพอนะเป็นห้าคะแนนนะครับตัวนี้นะครับผมให้เป็นคะแนนห้าคะแนนในเรื่องนี้นะฮะ ถัดไปครับ การคำนวณนะครับประเด็นที่สี่ การคำนวณสสเนี่ยใช้บัญชีรายชื่อเป็นหลักนะครับใช้บัญชีรายชื่อเป็นหลักนั่นคือระบบของการที่ว่าดีดคะแนนกลับไปถ้ากรณีที่ท่านคิดว่าท่านได้สสรวมในแต่ละภาคเป็นเท่าไหร่และถ้าสสเขตท่านได้น้อยกว่าท่านได้บวกเพิ่มสสเขตท่านได้เท่าแล้วหรือมากกว่าท่านได้เท่าเดิมนะครับอันนี้คือระบบการเลือกตั้งสัดส่วนแบบผสมซึ่งท่านไปดูจากเยอรมันแล้วมาประยุกต์ใช้นะครับ เรื่องนี้นะครับสอดคล้องกับที่ท่านนาวินพูดก็คือว่าทำให้เสียงของประชาชนทุกเสียงมีความหมายนะครับทำให้เสียงของประชาชนทุกเสียงมีความหมายนะครับนั่นก็คือหมายความว่าทำให้ เสียงต่างๆซึ่งอาจจะมีน้อยกว่าเพียงเล็กน้อยในการเลือกตั้งสสเขต คนหนึ่งได้ ห้าหมื่น อีกคนได้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ถูกโยนทิ้งน้ำคะแนนไม่ตกน้ำเสียไปเพราะฉะนั้นกระบวนการคิดแบบนี้ผมก็ถือว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าพอสมควรนะครับซึ่งก็อยากจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับในเรื่องของการที่ว่าการคำนวณต่างๆจะยุ่งยากเพียงไร กกต.จัดการให้นะครับไม่เป็นปัญหานะครับเรามีสูตรเราทำ Excel เราทำสูตรการคำนวณต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็คิดว่าสามารถจะเป็นไปได้ ประเด็นที่บอกว่า จะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐธรรมนูญจะเขียนไว้นะครับว่าจะต้องได้สส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนและถึงจะเปิดสภาได้ภายในสามสิบวันนะครับ เออก็มีความกังวลอยู่บ้าง นะครับว่าถ้าสสเขตไม่สามารถประกาศได้บางเขตนะครับการคำนวณกลับไปเพื่อจะบอกว่าภาคดังกล่าวนั้นจะได้สสบัญชีรายชื่อกี่คนแล้วรวมทั้งสภาเป็นเท่าไหร่นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาว่าทำให้ไม่ได้ครบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประโยคที่เขียนไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะที่อยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสามนะครับเอ่อวรรคที่สี่เนี่ยเอ่อผมเข้าใจว่าเขียนแล้วไม่เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริงนะฮะคือมันมีได้สองอย่างคือศูนย์กับร้อยไม่มีทางเป็นเก้าสิบ นะเพราะถ้าเก้าสิบแปลว่าท่านยังไม่สามารถประกาศสสเขตบางเขตได้ถ้าไม่สามารถประกาศสสเขตบางเขตได้สสบัญชีรายชื่อทั้งประเทศก็ประกาศไม่ได้อยู่ดีดังนั้นมันมีแค่ศูนย์กับร้อยเขียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่อย่างไรก็ตามความคิดนี้ผมถือว่าเป็นความก้าวหน้าสิบปี นะฮะเป็นความก้าวหน้าสิบปีนะครับผมให้คะแนนสิบนะครับ ประการถัดไปครับที่ออกแบบมา ให้ ผู้ลงคะแนนเลือกตั้งในต่างประเทศเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรจะต้องจดทะเบียนล่วงหน้าก่อน นะครับต้อง register ล่วงหน้าก่อน เดิมเนี่ย ก่อนหน้านี้มีประเด็นถกเถียงกันเยอะพอสมควรซึ่งเป็นประเด็นที่ผมไม่สบายใจ หลายคนบอกว่าตัดสิทธิ์ไปเลยเลือกตั้งของคนไทยในต่างประเทศเนื่องจากว่าคนใช้สิทธิ์น้อยเหลือเกินต้นทุนสูงเหลือเกินนะครับผมพยายามจะพูดตลอดเวลาว่าการเลือกตั้งที่ดีคือการเลือกตั้งซึ่งทำให้คนประสงค์จะใช้สิทธิ์นะสามารถเข้าถึงการใช้สิทธิ์ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาอยู่ตรงไหนต้องให้เขาไม่ต้องมาเถียงกันว่าเป็นหน้าที่หรือเป็นสิทธิ์แต่เป็นอุดมการณ์เป็นปรัชญาของการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งที่ดีนั้นคือทำอย่างไรก็ตามให้คนที่ประสงค์ใช้สิทธิ์สามารถเข้าถึงการใช้สิทธิ์ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นการเขียนออกมาที่ยังคงให้คนไทยในต่างประเทศยังใช้สิทธิ์ได้ผมถือว่ายังเป็นสิ่งที่ดีในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่เพิ่มเติมขึ้นมาครับท่านบอกว่าต้องจดทะเบียนล่วงหน้า คำตอบตรงนี้ก็คือการคำตอบที่จะทำให้จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ในต่างประเทศนั้นเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงเพราะคนไทยในต่างประเทศเนี่ย หลายคนครับย้ายถิ่นฐานนะย้ายที่ทำงานนะครับกลับมาอยู่ประเทศไทยแล้วแต่ชื่อก็ยังอยู่ต่างประเทศดังนั้นถ้าไม่ register ไม่ลงทะเบียน เปอร์เซ็นต์ของคนไทยในต่างประเทศที่มีสิทธิ์กลับไปใช้สิทธิ์เปอร์เซ็นต์จะต่ำ เพราะนั้นระบบของการออกแบบวิธีการจดทะเบียนนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมถือว่าเป็นความก้าวหน้าอย่างหนึ่งนะครับ ให้เท่าไหร่ดีอันนี้นะครับผมให้บวกห้านะครับท่านไปเรื่อยๆนะครับบวกห้าเพราะนั้นขณะนี้เนี่ยถือว่าก้าวหน้าไปสักประมาณสามสิบห้าปีแล้วนะ สามสิบห้าปีแล้วนะ สามสิบห้าปี ถัดไปครับประเด็นถัดไปประเด็นที่หก ผู้สมัครรับเลือกตั้งต้องเป็นสมาชิกพรรคหรือกลุ่มการเมืองนะครับ ความคิดตรงนี้เนี่ยพยายามจะเปิดโอกาสให้ประชาชนซึ่งไม่เป็นพรรคการเมือง สามารถที่จะ ลงเลือกตั้งได้ และสิทธิ์ในการลงเลือกตั้งเนี่ยไม่แตกต่างจากพรรคการเมืองคือลงเป็นกลุ่ม ก็ได้ ส่งบัญชีรายชื่อเป็นกลุ่มก็ได้ นะครับผมคิดว่าตรงตรงนี้ความคิดที่เพิ่มที่เกิดขึ้นมาอาจจะเป็นความคิดที่ว่าเอ่อเราไม่อยากให้ คนที่มีความสนใจทางการเมืองต้องไปติดอยู่ภายใต้กฎระเบียบกติกาต่างๆของพรรค เข้าไปในพรรคก็ต้องมีอาวุโสเรียงลำดับกว่าจะไปถึงเพราะนั้นโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นไปได้ยาก แต่อีกมุมหนึ่งครับ การที่ให้กลุ่มการเมืองลงสมัครนะครับแล้วก็สิทธิ์ต่างๆก็เทียบเท่ากับพรรคการเมืองคำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบพรรคการเมืองของไทย นะครับ เอาง่ายๆนะครับสิทธิ์เท่ากันกลุ่มกับพรรค สิทธิ์เท่ากันระหว่างกลุ่มกับพรรค นะ พรรคลงสสได้เขตกลุ่มก็ลงสสเขตได้ พรรคส่งบัญชีรายชื่อได้ กลุ่มก็ส่งบัญชีรายชื่อได้ พรรคเป็นรัฐมนตรีได้กลุ่มก็เป็นรัฐมนตรีได้พรรคเป็นนายกได้กลุ่มก็เป็นนายกได้สิทธิ์เท่ากันทุกอย่าง หน้าที่ไม่เท่ากัน พรรคการเมืองอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติพรรคการเมืองหน้าที่ต้องทำสารพัดทำผิดยุบพรรค นะครับกรรมการบริหารพรรคทำผิดยุบพรรคพรรคต้องทำบัญชี มีการตรวจสอบบัญชีส่งรายงานการใช้จ่ายการเงินต่างๆให้แก่กกตกลุ่มไม่ต้องนะครับกลุ่มไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยหน้าที่แทบจะไม่มีอะไรเลย คำถามต่อไปว่าแล้วคนที่ไหนจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ก็เป็นกลุ่มดีกว่าครับเพราะว่าหน้าที่มันแตกต่างกันเยอะ สิทธิ์เท่ากันหน้าที่มันแตกต่างกันดังนั้นโดยการออกแบบแบบนี้เนี่ยกลุ่มเป็นใหญ่ นะฮะกลุ่มเป็นอะไรที่มีโอกาสมากๆเลยฮะ ดังนั้นก็จะเกิดกลุ่มต่างๆมากมาย แล้วก็กลุ่มนะฮะต้องบอกว่าวันจับฉลากบัญชีวันจับฉลากหมายเลขพรรคหรือกลุ่มสิทธิ์ก็เท่าเทียมกันนะฮะเพราะว่าท่านต้องมาจับพร้อมกันกลุ่มทั้งประเทศจะมาจับพร้อมกันที่กรุงเทพนะครับก็จะมีทั้งพรรคและกลุ่มอาจจะสักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย หมายเลขนะครับพรรคการเมืองใหญ่ๆโตๆอาจจะเบอร์สองร้อยยี่สิบแปดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกอันก็โผล่ไปสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นบัตรเลือกตั้งต่อบัญชีรายชื่อจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้นะครับผมคิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการออกแบบตรงตรงนี้เนี่ยเป็นการที่ถอยหลังไปพอสมควรนะครับ ตัวเลขที่บอกถอยหลังไปเนี่ยทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดประเด็นของการต่อรองกันในสภานะครับทำให้การเลือกตั้งเองเนี่ยพรรคการเมืองเองก็มีความอ่อนแอมากขึ้นกว่าเดิมผมให้คะแนนถอยหลังยี่สิบปี ให้ถอยหลังยี่สิบปีนะครับ ประเด็นถัดไปครับ เอ่อเรื่องของการสรรหาของสมาชิกวุฒิสภานะครับ ว่าในกรณีของวุฒิสภานั้นเนี่ยก็จะมีระบบของการเลือกตั้งสองแบบนะฮะหนึ่งก็คือมาจากการสรรหาอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากการเลือกตั้ง ส่วนของการสรรหานั้นดูไปแล้วถ้าท่านดูเนี่ยก็จะมีสัดส่วนของข้าราชการประจำมากแล้วก็กระบวนการสรรหาเองก็ยังไม่มีหลักประกัน นะว่าจะได้ บุคคลที่ดีนะครับสสสวที่มาจากการเลือกตั้งระบบการคัดกรองก็ยังไม่มีหลักประกันเพียงพอนะครับมีคนพูดกันพอสมควร ถ้าสวเลือกตั้งเออสวที่เป็นปัจจุบันเป็นเลือกตั้งแล้วก็เดิมถอยกลับไปเป็นเรื่องของการสรรหาและแต่งตั้งนะครับเออผมคิดว่าถ้ามองย้อนหลังประเทศไทยไประบบนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้ว นะลบยี่สิบ ลบยี่สิบนะครับ ประเด็นที่แปดครับประเด็นกจต นะให้ข้าราชการประจำเป็นฝ่ายจัดการเลือกตั้ง นะครับ พูดในหลายที่ครับว่ากจตนั้นเป็นปัญหาที่ว่าบุคลากรของข้าราชการประจำนั้นอาจจะอยู่ภายใต้การ แทรกแซงจากฝ่ายการเมือง ถ้า ท่านเอาที่มาของกจตออกนะครับไปอยู่ในกฎหมายลูกและให้มีที่มาที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากกว่านี้นะเราอาจจะมีหลักประกันว่ากจตทำงานด้วยความเป็นกลางแต่ถ้าท่านถ้าท่านบอกว่า ปลัดกระทรวงเป็นคนแต่งตั้งโดยตรง นะครับอันนี้ผมก็เชื่อว่าลำบากเหมือนกันเพราะรัฐมนตรีเป็นคนกำกับนะฮะเป็นคนที่แต่งตั้งปลัดกระทรวงก็อาจจะชี้ได้นะกจตนี่ถอยหลัง เอ่อเอ่อถอยหลังคือถอยหลังไปก่อนมีกกตเพราะนั้นต้องถอยหลังยี่สิบปี ถอยหลังยี่สิบปีเช่นเดียวกัน
ขออนุญาตขัดจังหวะอาจารย์นิดนึงฮะของอาจารย์เหลือสองนาทีนะครับผม
สองนาทีได้ครับนะครับเหลือสองข้อพอดีครับ นะ การให้กกตไม่มีใบเหลืองใบแดงให้มีใบเหลืองแต่ไม่มีใบแดงประเด็นที่เก้า การให้กกตมีแต่ใบเหลืองไม่มีใบแดง ใบเหลืองคนไม่กลัว ใบเหลืองทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งใหม่สถิติที่กกตมีนะฮะ คนที่เป็นเหตุทำให้ใบเหลืองกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นนักการเมืองที่รวยมีสตังค์มีอำนาจไม่กลัวใบเหลืองเลือกกี่เลือกกี่ครั้งเขาก็ชนะ ใบแดงไปอยู่ที่ศาลกว่าจะเพิกถอนเขาอาจจะใช้เวลายาวนานพอสมควรเขาไปเป็นสสแล้วเขาไปเป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับเขาก็อาจจะมีการที่เข้าไปดำเนินการในการแทรกแซงนะฮะหรือทำให้มีอิทธิพลนะครับหรืออาจไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมือง และถ้ากกตไม่มีใบแดง นะครับ ผู้เล่นไม่เกรงกลัว ผู้เล่นก็กล้าที่จะทำความผิดนะครับการเอาเรื่องของใบแดงออกไปเนี่ยผมเอาถือว่าเป็นเรื่องที่ถอยหลังไปประมาณสักสิบปี สักสิบปีนะฮะสักสิบปี สุดท้ายนะฮะในประเด็นรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าต้องมีการประเมินผล กกต.นะเป็นรายปีมีกรรมการอิสระกรรมการประเมินผลผมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะฮะเพราะว่ากกต.เองจะได้ถูกกำกับดูแลนะไม่ได้เป็นองค์กรอิสระอย่างแท้จริงนะครับก็จะสามารถที่จะทำงานได้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นผมให้รวมตรงนี้ผมให้สักห้าปีถือว่าก้าวหน้าห้าปี โดยรวมทั้งหมด นะครับสิบประเด็น นะฮะมีประเด็นบางประเด็นก้าวหน้า มีประเด็นบางประเด็นล้าหลังถอยหลังนะครับทั้งหมดนี้พูดเฉพาะประเด็นการปฏิรูปการเลือกตั้งเท่านั้นไม่ได้พูดเกี่ยวกับประเด็นอื่นๆนะฮะ รวมประเด็นก้าวหน้ารวมแล้วสี่สิบปี รวมประเด็นก้าวหน้าเนี่ยรวมแล้วสี่สิบปี รวมประเด็นถอยหลัง รวมแล้วเจ็ดสิบปี ดังนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะฮะ รวมแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ รวมแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับผมยกค้างๆนะถ้าจะถ่ายถ่ายได้ รวมแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ นะครับรวมแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะ ถอยหลัง ในเรื่องการเลือกตั้งไปสามสิบปีครับขอบคุณครับ